เอากราบสวัสดีพี่น้องป้องไปทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อ เมื่อนี้เป็นวัน ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันคริสต์มาส อ่าซึ่งเป็นวันของคนต่างชาตินั่นแหละชาวต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะอ่าใครจะสวัสดีปีใหม่กันปู่นาคกะ อ่ามีโอกาสได้ซื้อต้นคริสต์มาสมานะครับพร้อมด้วย อ่า เขาตอกดอกไม้เอียงต่างๆนี่ละ <laughs> ตามของเขานั่นละธงทิวธงสีเอียงเนี่ย อ่าเฮ็ดต้นคริสต์มาสไว้ให้ลูกให้หลานมื้อแลง แต่ว่าพอเอ้ยว่าซั่นว่าตอนนี้ก็กำลังให้อาจารย์เอเล่าประดับประดา ปูบ่มีหัวทั้งแตงเพราะปานใด อ่าซื้อสายฟืนสายไฟอีหยังต่างๆออกมาหลอดฟงหลอดไฟพี่น้องก็แต่เบิ่ง ว่ามื้อแลงหลอดไฟสิงามบ่ฟาร์มจังไหนจังแน่ประดับประดาทั้งนี้มาตั้งหอกุมารมาตั้งอีพอเฮาพี่ละเด้อผู้อายตนะเฮาพี่ละ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็มื้อแลงก็ถามมาเบิ่งบรรยากาศ อ่าการไล่สด แต่ว่ามื้อนี้ปู่นาคอัดคลิป อ่าให้พี่น้องป้องไปเฮาได้เบิ่งน้ำกัน อ่ามื้อแลงปู่นาคก็ ทำพิธีเลี้ยงลูกศิษย์ลูกหานั่นล่ะปีใหม่ อ่าอยากกินนี่ยังพ่อก็หามาให้ให้ลูกให้เต้า นะเฮ็ดให้ลูกให้เต้าได้เบิดสุอย่างสุแนว แต่วันที่สามสิบเอ็ดแล้วจะมีการจับฉลากกันนะที่สถานที่ตรงนี้พี่น้อง สวดมนต์ข้ามคืน สวดมนต์ข้ามปีเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็ อ่ามาจับฉลาก รางวัลให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่มาร่วมงานซื้อกล่องของขวัญรางวัลมาพร้อม นะส่วนปู่นาคแล้วมีอย่างนั้น บ่บอกมาฮอดมือสิหูจักเองว่าสิมีหยัง นะใจดีแน่ก็อาจจะแจกท่องไป อ่าผู้ละสลึงหรือหาสิบต่างยังไปก็แล้วแต่ก็ไม่คู่หรืออาจจะเป็น <coughs> ปัจจัยธนบัตรนะเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะผู้ใดจับได้ให้ซื้อกล่องของขวัญมากัน ครับพี่น้องป้องไป อ่าทั้งนี้ก็กำลังคอยประดับประดาไปเด้อมาทั้งอีพออีแม่เฮาคือปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเฮาก็ได้ อ่าปู่นาคก็คอยเฮ็ดไปตามน้ำสมัยน้ำแน่ นะเฮ็ดให้ลูกให้เต้าเขาน้ำแน่ พระสวดมนต์ไหว้พระหลายก็เข่งหลายเขาบ่คือเฮาดิ ก็เลยแต่ว่าพอเอ้ยขอรีแลกแน่ <laughs> อ่ารีแลกได้แต่ห้ามมีน้ำเมา เพราะว่าบอกแล้วว่าในลานธรรมปู่นาคจะไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อจะมีแค่น้ำโค้ก อ่าน้ำสไปน้ำมีหยังต่างๆ อ่าน้ำวงน้ำหวานกันน้ำของมึนเมาปู่นาคห้ามเอาเข้ามาในลานธรรมโดยเด็ดขาดนะพี่น้องเด้อ อ่าตอนนี้อาจารย์เอกกำลังเล่าให้ให้เราหามุมประดับประดาเพราะว่าปู่นาคบ่มีวิจิตรศิลป์ทางด้านนี้เพราะปานใดจัดหิ้งพระสันไข่แน่ เอออ่าจัดหิ้งพระสันไข่แน่ อ่าเสร็จแล้วปู่นาคก็สิค่อยสิพาเข้าไปเบิ่งทางด้านตัวเลข ซึ่งพี่น้องป้องปายก็สิเห็นมาหลายแล้วนะตัวเลขก็มีแต่ตัวเก่าๆนั่นแหละพี่น้อง ตัวเก่าๆ มีแต่ได้แน่เขาจะพาเขาไปเบิ้ง อ่าสลับมือวันพาเด้อพี่น้องเด้อยังส่ง อ่าช่องทางจตุปัจจัย นะมาทั้งช่องเกตูเด้อสำหรับผู้ที่ซื้อผลไม้รากไม้แต่สำหรับใครจะทำบุญแล้วให้โอนมาที่ปู่นาค นะพี่น้องป้องปายปู่นาคสิได้จัดสรรปันส่วนให้ผู้บางคนก็เฮ็ดหยังบ่ถือก็โอนมาทั้งปู่นาคปู่นาคก็โอนให้เกตูไป นะโอนให้เกตูไป อ่า สำหรับเงินซื้อผลไม้รากไม้เพราะปู่นาคบ่รับ อ่าสบายดีสาวแหละ
สวัสดีค่ะปู่
โอ้นอนก็นอนแบบเขียนแบบสบายใจแต่ว่าสาวแหล่ดีวะ
ค่ะกำลังเขียนรายชื่อ
โอ้กำลังเขียนลายเสือ
เปิดโชคเปิดเหตุสมบัติช่วงปีใหม่นี่ละจ้า
โอ้ อันทั้งลายเสือนี่ เกตูเป็นผู้ส่งมาแม่นบ่
ค่ะปู่
เออเกตูเราเป็นผู้ส่งมาเด้อพี่น้องเด้อ สาวแหล่มีหน้าที่ อ่าเป็นผู้เขียน นะสาวแหล่ผู้เขียน อ่าต่อไปเราก็สิเป็นนางเอกเอ็มวีของปู่นาค เพลงสาวแหล่พารวยเปิดฟังเลยเนาะเป็นยังไงแท้สาวแหล่พารวยเลยนะ พี่น้องฟังไปฟังแน่แต่เต้นบ่เป็นปู่นาคร้องเนอะปู่นาคเล็กปู่นาคร้องใกล้ซื่อๆเด้ ปู่นาคร้องใกล้ให้อาจารย์ฟู่ร้อง อาจารย์บอมบอมฟู่สิเป็นผู้ร้องเนอะพี่น้องฟังไปเด้อ ปู่นาคแต่งเพลงให้ อ่าให้ให้มีเพลงจะได้รับทำคือ มักหลายสาวแหล่นะนะสิมีนางเอกแหล่นี่เป็นนางเอกเอ็มวีพี่น้อง เอาลองฟังจักหน่อยเบิ้งหามันคือ เอาเข้ามาใกล้ๆกันนั่นแหละ โอ้ได้ยินบ่เนาะพี่น้องข่อยเนาะ สาวแหล่คนงามน้องมาประจำอยู่ที่ลานธรรมสวดมนต์เช้าเย็นประจำจิตใจน้องงามจริงหนอสาวแหล่ หน้าตาไม่สวยแต่ใจน้องรวยสวยงามแท้ไอ้หลงหักน้องจริงๆสาวแหล่ถึงไผบ่แลอ้ายกะบ่สน อ้ายมาลานธรรมพบน้องประจำลานธรรม
ฟังเพลงเจ้าของเขียนซื้อไปนำ
ขาดหาทางมาว่า
คนฟังจังหน่อยได้พี่น้องเด้อใจอาจารย์ฟูร้องอันนี้เสียงของปู่นาคพี่น้อง
อยากรู้จักเจ้าอยากบอกน้องเจ้าว่าใจผูกพันหัวอกสิเพคือทอดทุกวันอยากบอกแลนั้นว่าฮักอีหลี งามโพดงามโพดงามแท้อี ผู้ ผู้หญิงคนนี้มีดีอยู่ที่จิตใจ หากหากอายแน่สาวแหล่อายบอกจากใจ อายนี่สิมอบหัวใจให้น้องคนไข้เอาไปดูแล หากอายแน่เด้อสาวแหล่ประจำลานธรรมปู่นาคท่านเคยตอกย้ำสาวแหล่บ่งามแต่งามที่ใจ บุญอายแท้นอได้พบได้พ่อเจอเจอสามวัยหับหักไอ้หน่อยแน่เด้อคนไข้เงินพอเมื่อใดสิไปสู่ขอ
อ่าตอนนี้กำลังทำดนตรี อ่าใกล้สิเสร็จแล้วพี่น้องอีกวันนั้นก็สิลงจอทั้งช่องปู่นาคมหาลาภช่องเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อ่า อ่าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับปู่นาคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าผู้ที่เข้ามาก็กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อการแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดข่าวสารอีกและตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องปู่นาคมหาลาภ
งามโพดงามโพ งามแท้อี ผู้หญิงคนนี้ มีดีอยู่ที่จิตใจ หากหากอายแน่สาวแหล่อายบอกจากใจ อายนี่สิมอบหัวใจให้น้องคนไข้เอาไปดูแล หากอายแน่เด้อสาวแหล่ประจำลานธรรมปู่นาคท่านเคยตอกย้ำสาวแหล่บ่งามแต่งามที่ใจ คุณอายแท้นอได้พบได้พ่อเจอเจอซ้ำไว้หับหักไอ้หน่อยแน่เด้อคนไข้เงินพอเมื่อใดสิไปสู่ขอ หักอายแน่เด้อซ้ำไว้สาวแหล่คนไข้ อายสิไปขอ
อ่าในก็สิประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ให้พี่น้องฟังพอสังเกตพี่น้อง นะ เอากลับขึ้นไปสแลโทรศัพท์เจ้า อีฮีอีฮี อ่ะ พ่อนๆไปน้ำกันพี่น้องเด้ออาบัดนี้ผู้นาคกับเขามาทั้งพี่ทั้งห้องอีพอเฮาเนาะอ่าซึ่งมื้อนี้ก็มีพี่น้องป้องปายเดินทางมาจากอำเภอทงฝน อ่าพี่น้องมาปรึกษาหารือเกี่ยวกับ โอ้อาการของคนเป็นบ้าเป็นบอเดี๋ยวนี้หลายพี่น้อง บ้าหยังบ้าน้ำเทพเจ้าก็มีบ้าน้ำผีหน้าเฮ็ดก็มี อ่าส่วนมากเลยจิตมันเลอะเลื่อนพี่น้อง จิตเลอะเลื่อนนะนึกคิดปรุงแต่งว่าเจ้าของเป็นเจ้าแม่เจ้าพ่อเป็นหันเป็นนี่สุดท้ายแล้วน่ะ จิตมันไปอีหลีบ่กลับมาพี่น้องนะปู่นาคเบื่อหลายนะรักษามานี่กระโดดแล้วแล้วผู้ลังคนก็ได้ นะรักษามารักคอยรักสมรักษาให้ศีลให้พรแก่ลูกศิษย์ลูกหา มื้อนี้ก็มาซื้อเมื่อวันที่ยี่สิบแปดแต่ก็สิมาหลายผู้หลายคนอยู่ปู่นาคก็สิอาบน้ำมนต์ อาสาสงให้ลูกให้เต้าเขาอยู่เย็นเป็นสุขอันที่เห็นอยู่นั่นบ่แม่นอย่างเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขทั้งลานธรรมของปู่นาค อ่าพี่น้องป้องไปผู้ใดเห็นแล้วก็ พิจารณาเอาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าปู่นาคเหลือตัวสุดท้ายก็คือเงินห้างเงินบ่คอเด้อพี่น้องเด้อเอาให้พี่น้องป้องไปเฮาออกไปเบิ่งทั้งอาจารย์เอเล่าใส่ฟืนใส่ไฟเฮ็ดหยังแล้วบ่ อ่าท่านไปสิท่านพอมือแรงเนี่ยเพราะว่าให้เราประดับประดาฟืนไฟ เอาไว้ท่าให้ปู่นาคเพราะว่าปู่นาคไว้เวลาได้เฮ็ด มีแต่บอกแต่นั่นซื่อๆ <coughs> ว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่ ก็ไปลงทุนซื้อสายไฟมาพี่น้อง สายไฟหลอดไฟต่างๆไปเฮ็ดแต่พอสังเขปนะพี่น้อง ปู่นาคเฮ็ดแต่พอสังเขปไม่ได้เอาจริงเอาจัง เฮ็ดให้ลูกให้หลานเขาว่าเออพ่อเอ้ยพ่อเฮ็ดว่าพ่ออ่ามันมี อันงานมีการของเขาแน่เพราะว่ามื้อแลงพ่อใหญ่สแตนพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วสิมานำ นะซึ่งเป็นแฟนของยายน้อยพารวยนะ อ่ามาก็เลยว่าเอาเฮ็ดให้พ่อใหญ่สแตนกันผู้เรามาเที่ยวเล่นเที่ยวน้ำประจำอยู่ประจำให้เราเห็นเพราะเราดีใจเนาะ คนต่างชาติถ้ามาบ้านเราแล้วรอยยิ้มสยามเมื่อก่อนตอนนี้เขาก็เฮ็ดงานไว้ต้อนรับพระเจ้า ว่าบ่มีแต่แต่แต่ป้ายนั่นแหละ อ่าเมื่อเรียกคริสต์มาสปู่นาคหรือหมอมาน้ำพี่น้อง เอาป้ายไทยเอาเนี่ยแหละสวัสดีปีใหม่นี่แหละ อ่ามื้อแลงปกติแล้วก็สิมีการจับของขวัญกันแต่ว่าอ่ามื้อนี้ปู่นาคบ่ให้จับของขวัญเพราะจะจับของขวัญกันจริงๆแล้ว คือวันที่สามสิบเอ็ดคืนสวดมนต์ข้ามคืนสวดมนต์ข้ามคืนเสร็จสับเรียบร้อยกะมีรายการจับรางวัลกันทางลานธรรมปู่นาคเด้อลูกศิษย์ลูกหาผู้ใดอ่าอยู่ในลานธรรมกะซื้อของขวัญ นะหรือพี่น้องป้องไปอยากจะมาร่วมพิธีนำกับบ่เป็นหยังพี่น้อง อ่าก็ซื้อกล่องของขวัญมานำมาร่วมกันไว้แล้วก็มาจับกันว่าผู้ใดสิได้ของผู้ใดผู้ใดสิได้ของปู่นาคผู้ใดสิได้ของแม่ครูแน่เอาแม่ครูแล้วสิมีหยังให้พี่ให้น้องอ่าปู่นาคก็บ่รู้จักปู่นาคเสี่ยวหยังให้พี่น้องแม่ครูแล้วก็บ่รู้จักครับพี่น้องฮอดมือฮอดเว้นซะก่อนเด้อพี่น้องป้องไปอ่านะเกษมชัยใจกระร้อย อ่ากินข้าวพักผ่อนเที่ยงมาเหตุงานเหตุการณ์เสียงปู่นาคตอนนี้ก็กระดับกำลังประดับประดา อ่าซันตาคลอสประทันมาเฮ็ดถ่าไว้ซันตาคลอสเมื่อคืนนี่ อ่ามื้อแรงนี่พวกเรามื้อแรงนี่ประมาณจักอ่ะตีหนึ่งตีหนึ่งซันตาคลอสสิมาฮอด ซันตาคลอสสิมาฮอดประดับประดาหอกุมารน้อยเจ้าในเด้อ เออให้หอกุมารน้อยเจ้าในพี่พี่พี่หลาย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 เอามาไปผู้ใดผู้ใดออกแบบอะไรได้ก็มาออกแบบไปช่วยกัน อ่า ออกแบบไปช่วยกันออกแบบไปช่วยกันพี่น้อง แม่นบ่เอาออกที่ละลูกเอออ่าเอาออกไปนะแต่มันงามก็ออกไปประดับประดา เนี่ยเอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องไปทั้งหลายปู่นาคกสิขอลานะทรงจุดนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าตอนนี้ปู่นาคกำลังประดับประดา อ่านะอ่าทั้งลานธรรมเฮา อ่าเมื่อแรงเมื่อรีคริสต์มาสนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องป้องไปทั้งหลายที่เสียสละเวลาเข้ามาชมเข้ามาเบิ่งทางลานธรรมปู่นาคเด้อเอาคลิปนี้ปู่นาคขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ